วันนี้ข้าวครัวนะคะข้าวครัวนะคะ วันนี้หมูทอดข้าวเหนียวนะคะ วันนี้หมูทอดข้าวเหนียวนะคะ หมูทอดเสร็จแล้วนะคะ หมูทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูทอดข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่วิธีนึ่งข้าวเหนียวต่างแดนนะคะ เนี่ยเราจะนึ่งกับซึงนะคะ เนี่ยเราจะนึ่งกับซึงนะคะ เรา หาหม้อไม่เจอนะคะ เพราะว่าเราย้ายบ้านก็หาหม้อไม่เจอ เราก็นึ่งข้าวแบบนี้นะคะ แล้วก็ หมูทอดข้าวเหนียวร้อนๆนะคะนี่หมูทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยน่าทานไหมคะ สีสันของหมูนะคะ นี่เป็นหมูทอดนะคะ หมูทอด อ่าผัก หมูกระเทียมนะคะ ผงสำเร็จรูปนะคะ หมักนะคะ นี่ก็ข้าวเหนียวหม้อนึ่งข้าวนะคะนี่เราก็จะให้ดูนะคะ เรานึ่งข้าวเหนียวเราจะแช่ข้าวสองชั่วโมงนะคะ เราจะแช่ข้าวสองชั่วโมงนะคะอย่าให้ดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เราแช่ข้าวสองชั่วโมงนะคะ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เพราะว่าทำไมเราแช่ไม่แช่ข้าวถึงข้ามคืนนะคะ เราจะ ตอนที่ล้างข้าวให้สะอาดแล้วก็ แช่ใส่น้ำร้อนนะคะ เห็นไหมคะสองชั่วโมงนะคะ ข้าวก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราไม่ต้องแช่ข้ามคืนนะคะ เพราะเราไม่มีเวลาที่จะแช่ข้าวข้ามคืนเหมือนที่ต่าง เห็นไหมคะนี่ก็เป็นแค่ง่ายๆค่ะ สองชั่วโมงล้างข้าวให้สะอาดนะคะ นี่เราก็ได้ข้าวเหนียวร้อนๆแบบ น่ารับประทานนะคะ นี่เราเพิ่งจะนั่นนะคะเห็นไหมคะ ร้อนมากเลยนะคะ แค่สองชั่วโมงนะคะสองชั่วโมงเราได้ข้าวเหนียวแบบเหนียวนุ่มน่าทานนะคะ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปแช่ ข้ามคืนเหมือนบ้านเรานะคะ เพราะว่าเราอยู่ต่างแดนนะคะ เราจะ ทำแบบง่ายๆสไตล์ของเราเองนะคะ เห็นไหมคะ นี่เราก็จะได้ข้าวเหนียวที่นิ่มๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่เรานึ่งใส่ซึ้งนะคะ เราไม่มีอะไรนะที่เขานึ่งข้าวนะคะ เราทำแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับไปกลับมานะคะ ข้าวแล้วก็จะนิ่มสวยนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ เห็นไหมคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆ กับหมูทอดนะคะ แล้วก็จะปิดไว้อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ วิธีทำ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ใช้นึ่งข้าวเหนียวง่ายๆนะคะ ไม่ต้องแช่น้ำเยอะ เออเออไม่ต้อง แช่ค้างคืนนะคะ อ่าแค่ สองชั่วโมง ตอนล้างน้ำซาวข้าวให้สะอาดนะคะ แล้วก็ อ่า หลังจากนั้นล้างสามน้ำนะคะสามน้ำแล้วก็เราก็เอา น้ำสุดท้ายน้ำที่สี่นะคะเอาเติมน้ำร้อนเลยนะคะเอาน้ำร้อนใส่แล้วก็ เอา ช้อน คนให้เข้ากันนะคะเพราะมันจะเป็นก้อนนะคะมันจะได้ทั่วถึงนะคะทีนี้เราก็ทิ้งไว้นะคะแค่สองชั่วโมงแล้วมานึ่งข้าวนะคะเราได้ข้าว ข้าวเหนียว สวยๆร้อนๆนะคะจากหม้อ หม้อซึ้งนะคะหม้อนึ่งหม้อซึ้งนะคะตอนแรกว่าจะหุงข้าว หุงกับหม้ออันนี้นะคะโทษนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าจะหุงกับหม้อนี้นะคะ เนี่ยหม้อนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ก็อ่ะ ลืมไปว่าเราแช่ข้าวแล้วแล้วก็เลยหุงข้าวกับนึ่งกับหม้อนี้นะคะนี่ก็เป็นหม้อนี้นี่เองนี่ค่ะก็ง่ายๆของเราสไตล์ของเรานะคะหมูเราก็ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะหมูทอด หมักกระเทียมนะคะกระเทียมผงที่เป็นซองนะคะเนี่ยก็น่าทานไหมคะนี่ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็เป็นอาหารมื้อเย็นที่ ง่ายๆสำหรับเรานะคะก็นี่อยู่ต่างแดนก็กินง่ายๆสไตล์ของเราเองนะคะ ก็เป็นอะไรง่ายนิดเดียวนะคะก็เหลือตำแจ่วนะคะ ตำแจ่วก็ใช้พริกผงธรรมดานี่แหละค่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะอาหารมื้อ มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะง่ายๆสไตล์ของเราเองนะคะก็ เป็นหมูทอดหมูแบบคล้ายๆกับ spare rib นะคะแบบติดมัน ต้องใช้หมูติดมันนะคะถึงจะอร่อยนะคะนี่ก็ประมาณนี้นะคะนี่เห็นไหมคะ ถ้าใช้หมูแบบแบบไม่ติดมันมันจะมันจะไม่อร่อยเพราะเราชอบแบบหมูติดมันนะคะเห็นไหมคะนี่น่าทานไหมคะ นี่ก็เป็นอะไรที่ ง่ายๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็ข้าวเหนียวก็รัวอีกสองรอบนะคะโอ้โหร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนจัดแล้วนะคะข้าวเหนียวนะคะก็จะเป็นอันว่าใกล้จะเสร็จสรรพแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะนี่เป็นข้าวเหนียว โอ้โห ร้อนมากเลยนะคะนี่ก็เป็นข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แช่แค่สองชั่วโมงนะคะคุณจะได้ข้าวเหนียวแบบนี้นิ่มสวยนะคะไม่แข็งไม่แฉะนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะนี่คือวิธีนึ่งข้าวเหนียวสองชั่วโมงนะคะนี่เห็นไหมคะ ข้าวนี่จะนิ่มเม็ดสวยงามมากเลยเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะข้าวจะนิ่มนิ่มนะคะเห็นไหมคะ โอ้ยร้อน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  อือหือ อร่อยมากเลยค่ะ อาหารมื้อนี้ก็ได้แล้วนะคะ ง่ายๆข้าวเหนียวร้อนๆหมูทอดร้อนๆนะคะวันนี้นี่คืออาหารมื้อเย็นนะคะ